โอเคครับ วันนี้เราก็มาเล่น ลิฟต์บ้าอีกแล้วนะ วันนี้เรามาเล่นแบบลิฟต์บ้า อันนี้ตัวเฟดดี้นะครับ อันนี้ตัวนี้ผมไม่รู้จักนะ อันนี้โจ๊กเกอร์ อันนี้พิงกี้ อันนี้ฆาตกรนะผม น่ากลัวมาก เราจะเข้าไปในลิฟต์ข้างในนี้กัน เฮ้ยตัวอะไรเฮ้ยตัวสีฟ้าอะไรอ่ะ อันนี้มีตัวอะไรบ้างเนี่ยโคบาลนี่ อันนี้ SCP 096แน่เลยตัวเนี้ยตัวเนี้ย อันนี้เฟดดี้ อันนี้เฟดดี้ อันนี้โซนิก อันนี้น่าจะเป็นตอนเรา ขึ้นลิฟต์นะแล้วก็จะเจอกับตัวพวกนี้ เข้าไปปั๊บ เฮ้ยนี่มัน map เฟดดี้ทุกคน เฮ้ยตรงนั้นมีเฟดดี้ ทำไมเพื่อนเปิดที่ฉันด้วยสิ เอ้ยเพื่อนเปิดที่ฉันหน่อย โอเคเข้าใจ เฟดดี้เราต้องดูเฟดดี้ก่อน นี่มัน map เฟดดี้ มันไม่มีอะไรนะ เฮ้ย เปิดประตูให้ฉันหน่อย เฟดดี้ อันนี้ตัวอะไรเนี่ย ตัวพวกเนี่ย น่าจะเป็นตัว ที่โดนเข้าสิงนี่ เฟดดี้ อ้าว อะไรกัน เฮ้ย ตัวอะไร อ๋อ อันนี้เอ้ย อันนี้ SCP 096ใช่ไหม ไหนลองเปิดดูหน่อย ขนาดนี้น่าจะไม่ใช่ เอ้ย ไม่ใช่เอ้ย อย่าหันหลัง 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 ต้องมอง ต้องมอง SCP อะไรอ่ะ ถ้าเราหันหลังให้มันนะ นี่ไงไม่ไฟดับทุกคน เฮ้ยเฮ้ย ปิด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  โอเคโล่งอก ว้าวเพลงโคตรมาเนี่ยทุกคน ถ้ามีคนกดไลค์ถึง200หรือ100คนนะคะผมจะเล่น Roblox สนุกสนุกให้ทุกคนดูครับผม ถ้ามีคนกดไลค์ถึง200คนนะคะผมก็จะ ทำ map อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ SCP 096ถ้ามีคนกดไลค์ถึง200คนผมจะเล่น map Obby ครับผม อันนี้ SCP 096โอ้ยโอ้ยแตกเลยหนีหนีเฮ้ย เฮ้ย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 หนีหนีหนี นี่อะไรอ่ะ SCP ทุกคน ถ้ามีคนกดไลค์ถึง200คนนะครับผมจะเล่น map Obby แบบสนุกให้อีก เอ้ยมันพังกระจกแล้วโอ้ยขึ้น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  ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ทีนี้ผมเล่น map Obby แล้วกัน <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่ไหนสิเพื่อนเฮ้ยโอ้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  เอ้ยมันเข้ามาข้างในนี้แล้วออกไปออกไป เฮ้ยไล่มันออกไปหน่อย เออโอเคโล่งอก แต่เลือดไม่ลดสักครั้งเลยนะ เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ อุ้ย ลงไปเลยใช่ไหมอันนี้คืออะไร ไม่เสียงอะไร เฮ้ยอันนี้เป็นท่อระบายน้ำมันมืดแฮะ ยังไม่มีไฟเหรอ เฮ้ย ไอตัวอะไรอ่ะ เอ้า ไฟเราดับอ่ะ เดี๋ยวเพื่อนมีไฟ อุ้ยหลอนเลยทุกคนหลอน ไอตัวอะไร
ที่อาหลิงพูดไว้
เอ้ยจ็อกเกอร์ก็เรียกว่าทำไมมันมีท่อมันมีจ็อกเกอร์แล้วก็ลงมาสิตาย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 แน่ เอ้ยอย่ามาตรงนี้ เฮ้ยเมื่อไหร่รีบจะพาเราไปสักทีขอเหยียบหัวหน่อยไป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  เอ้ยขอบใจเพื่อน โอ้นี่
เป็นวันเทปเปล่าก็ยังส่งมาได้ เกือบเจอคนที่ฉลาด
ตรงนี้เหมือนเอ้ยเครื่องส่องไฟเฮ้ยนี่ครูเบาดีอีกแล้ว
เทปม้วนนี้ไม่มีอะไรเลย
ผม
ก็แปลว่า เนื้อหาในเทปมันไม่ใช่ประเด็น
เนี่ยลูกเนี่ย
สิ่งที่คนส่ง
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมันจะมีช่องตรงเนี้ย
การส่งเทป
แล้วให้เราเข้ามาตรงนี้
มีแค่เหตุผลเดียว
นี่นะอันนี้ก็คือ เราจะมีห้องอยู่ตรงนี้นะตรงนี้คืออะไรก็ไม่รู้ค่ะ เราเป็นกล่องอะไรสักอย่างนะ เนี่ยมันจะมีห้องลับอยู่ตรงนี้ เนี่ยไปไม่ได้ เพื่อนมาตรงนี้สิห้อง
ที่อาจเกิดจากการขนส่งข้อ2ขอให้ของนี้กับคนที่เอาไปอย่างที่อาสา
ผมอยู่ข้างในนี้ผมปลอดภัย ผมปลอดภัย
ลูกกุญแจงั้นเหรอ306แหมเปิดห้องไว้ให้เรียบร้อยเลย
ทำไมเพลงมันเริ่มมันนี้ทุกคน
ในที่สุดอาสาก็รู้สินะว่าของถูกสับเปลี่ยน
เฮ้ย เพลงหาย เฮ้ยไม่กล้าไป อ๋อเดี๋ยวละอันเนี้ยมันจะเป็นในตัวตัวอะไรนะ ที่ตรงนี้เข้าไป เนี่ยมันจะมาตรงแถวๆเนี่ยทุกคน
หมอนวดตาม ไม่รู้เลย
มันจะอยู่แถวๆเนี่ยทุกคน
พูดบ้าอะไรวะ เห็นฉันผมขาวแบบเนี้ยแต่ฉันแค่37เองนะ37เองเหรอ
เอ้ยมีคนขอเป็นเพื่อนผมด้วย ไอ้หลอดด้วย เดี๋ยวนะ เอ้ยไอตัวนั้นไง ทำไมมันมีเสียงท่อที่มันเป็นมีมด้วยฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีหนี ทุกคนนั่นตัวเลย ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะผมกลัวมากเลยเฮ้ยโอเค โชคดีไป มันมีเสียงมีมด้วยไหมแก ท่ออะ เพลงมันมาก